Presumably. They get bored and give up.
อันนี้เป็นวิธี ฟาร์มของต้นเกมนะ
That's a brilliant plan, mate.
ของทอง Legendary แล้วก็จริงๆแคบของทุกอย่างช่วงต้นเกม
Inspired, really. Kudos.
แล้วก็ใครที่ติดอะไร เช่นเลเวลตามมอนไม่ทันอย่างเงี้ยก็ฟาร์มเลเวลได้นะตรงนี้ อันดับแรกมากด Tab นะ หรือกดตัว M มาที่ map แล้วก็ถ้าใครอยู่ map ไหนก็ตามแต่กดตัว F นะ ให้เป็น World Map ตัวนี้ แล้วก็มาที่ตัวนี้ Certain Grave Barrow นะ แล้วก็กด E เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็วาร์ปมาที่จุดนี้ นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดู กด Fast Travel เลย หลังจากวาร์ปเสร็จเนี่ยก็อันนี้ ผมจะไปเร็วๆนะ เพราะว่าจริงๆเรามาแค่ฟาร์มเลเวลกับฟาร์มของเฉยๆ ก็วิ่งยาวๆเลย จริงๆหลักๆก็คือเราจะมาฟาร์มของจริงๆมาฟาร์มบอสเนี่ยแหละนะช่วงต้นเกม ก็วิ่งยาวๆเลย ไม่ต้องมอนกิกี้นี้ไม่สนนะอุ๊ย นั่นไง นี่แล้วรีบไปหน่อย อันนี้ผมไม่ตีมอนนะ ไปยาวๆ
Inside every hero is a skeleton that wants to be free. Don't worry, I'll get you out of there.
นี่วิ่งตามทางไปเลย แล้วก็อันนี้จุด save นะ เอาไว้รี แล้วก็ ผมเติมเลือดเติมอะไรก่อน ก็ลุยเลย จริงๆ ใครผ่านในเรื่องมาเราจะเจอบอสตัวนี้อยู่แล้วนะ จริงๆมันก็รีเข้ารีมอนเนี่ยกับ map เนี่ยรีเรื่อยๆ แล้วก็เราก็ฆ่ามันไป อันนี้ก็เดี๋ยวผมลุยบอสก่อน
Daisy!
โอเค ก็ เมื่อเคลียร์บอสเสร็จแล้วก็มันจะ drop ของนะ ได้เลเวลได้ทั้งของ ถ้าอันนี้ผมโชคไม่ดีนะ ได้ของธรรมดาทั่วไป หลักๆก็คือเอาไว้ฟาร์มของฟาร์มเลเวล ถ้าแบบใครเล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วติด อะไรเงี้ย ว่ามอนเลเวลสูงเกินไปอะไรเงี้ยเราไม่ผ่านโอเค อันเนี้ยก็คือ รอบแรกนะ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย หลังจากนั้นเสร็จกดออก quit game นะ ไปที่ main menu ปกตินะ แล้วก็ เข้ามาเล่นใหม่ โอเค เราจะเกิดจุดที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ ก็ทำซ้ำเหมือนเดิม ก็ใครจะเติมเลือดเติมอะไรก็ขายของก็ที่นี้นะ ตรงตู้3ตู้ ก็เหมือนเดิม วนลูปไป อันนี้แล้วแต่เราจะพอใจเลยนะว่า อยากจะหยุดที่เลเวลเท่าไหร่ หรือว่าจะฟาร์มของได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็คือ เป็นการ
Ready to go again?
ฟาร์มของต้นเกมนะ ทั้งของทองของม่วงอะไรเงี้ย
Lightning!
หรือว่าจะหาปืนอะไรก็ตามแต่ก็อันเนี้ยฟาร์มจากตรงนี้ได้เลย โอเคอันนี้ผมรอบสองนะ ก็ได้พอหอมปากหอมคอนะ หลักๆก็คือเอาเลเวลก็ได้ โอเคก็จะประมาณนี้นะ ก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยเราจะพอใจที่ตรงไหนเลเวลเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะว่าบอสเกมเนี้ย เลเวลมอนเนี่ยมันสเกลตามเลเวลเราอยู่แล้ว ก็ฟาร์มได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นสำหรับช่วงต้นนะ จริงๆถ้าไป end game แล้วเนี่ย เราจะฟาร์มมีที่ให้ได้ฟาร์มดีกว่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ อันนี้ผมฟาร์มที่ประมาณรอบที่ 3-4 นะ เนี่ยของทองเพิ่งได้ อาจจะเป็นดาบนะ เคยได้เป็น spell นะ อันนี้แล้วแต่ดวงเลย โอเค ก็เอามายืนยันนะว่าได้ของทองแน่นอน แต่ก็ทำบุญเยอะๆ โอเคครับ บ๊ายบาย